สวัสดีทุกๆคนค่ะ นั่งถูกที่อีกแล้วค่ะทุกคนดูเห็นข้างหลังไหม ดอกมะลิ ดอกมะลิโดนฝนดู กำลังจะแตกดอกสวยงามเลย ดอกมะลิ มีกลิ่นที่หอมหอมมะลิซ้อนนะคะทุกคน เยอะนะ เดี๋ยวย่าปุ๋มจะพาเดินดูนะ ข้างหลังนะ แดดจ้าแต่เช้าเลยค่ะทุกคน ที่ไหนฝนตกมั่งบอกกันด้วยนะคะ ไม่เกินพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวดอกเขาก็จะบาน มะลิซ้อน โดนฝน2 วันค่ะทุกคน แต่อยู่หน้าบ้านพี่สาวนะ ตรงนี้จะออกดอกทุกปี ถ้าเกิดว่าฝนตกเขาจะออกดอกขาวเต็มเลยนะคะทุกคน เวลาวันพระนะคะ พี่สาวเขาก็จะเก็บไปวัดนะ สำหรับดอกมะลินะคะทุกคน สวยงามมาก อันนี้อีกพุ่มหนึ่ง จะอยู่ติดถนนเนาะ ก็จะมีรถวิ่งประปรายนะคะ ต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวอีกหน่อยนะ ดอกเขาจะขาวพรึบเลยนะคะ มองเข้าไป นี่ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ นี่นี่นี่ดอกที่เขาบาน ถ้าเขาบานเนี่ยเขาจะสวยแบบนี้เลย มองมาจะขาวสวยงามนะคะ ดอกไม้ไทยที่มีกลิ่นหอมหอมค่ะทุกคน นี่ ยายปุ๋มจะชอบเอามาเหน็บหูหรือว่าเอามาติดไว้บนผมหรือว่าเอาไปไว้ในห้องนอนห้องแอร์ เขาจะมีกลิ่นที่หอมมากเลย สำหรับดอกมะลิเนาะ ก็มีประโยชน์ <laughs> มีประโยชน์ได้หลายอย่างนะ ถ้าเป็นคนโบราณสมัยก่อนเขาก็จะเอาไปลอยน้ำกินนะคะทุกคน ให้มีกลิ่นหอมเนาะ น่ากินอะไรประมาณนี้ ดูไม่เบื่อ ถ้าเป็นดอกไม้ความสวยความงามนี่จะดูไม่เบื่อ เพราะว่าย่าปุ๋มจะชอบดอกไม้นะคะ นี่สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย